ผมจะพาคุณไปดูเส้นทางชีวิตที่น่าทึ่งของบารัก โอบามา จากเด็กชายธรรมดาสู่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โอบามาเกิดที่ฮาวาย เติบโตมาในครอบครัวที่หลากหลายวัฒนธรรม เขามีวัยเด็กที่ไม่เหมือนใคร ผมจำได้ว่าเคยอ่านเจอคำพูดของเขาที่ว่า ผมเป็นผลผลิตของอเมริกาที่ผสมผสานกัน ชีวิตในวัยเยาว์ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขามีช่วงเวลาที่ต้องดิ้นรน แต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้ต่อความฝัน โอบามาเรียนกฎหมายที่ฮาร์วาร์ดและทำงานเป็นนักเคลื่อนไหวเพื่อสังคม แล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจลงสมัครสวที่รัฐอิลลินอยส์ ผมยังจำภาพตอนที่เขาขึ้นเวทีปราศรัยได้เลย เราต้องสร้างความเปลี่ยนแปลง เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จากสวเขาก็กลายเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ภาพหาเสียงของเขาทั่วประเทศเต็มไปด้วยความหวัง และในที่สุดวันที่ 4 พฤศจิกายน 2008 เขาก็สร้างประวัติศาสตร์ กลายเป็นประธานาธิบดีผิวสีคนแรกของสหรัฐอเมริกา เขาได้นำพาประเทศผ่านวิกฤตเศรษฐกิจ และผลักดันกฎหมายประกันสุขภาพที่สำคัญ โอบามาคือแรงบันดาลใจ เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่ว่าคุณจะมาจากไหน คุณก็สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ ความมุ่งมั่น ความหวัง และความเชื่อมั่นในพลังของประชาชน คือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่